สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจก มายคราฟ พี อี ศูนย์จุดสิบห้าจุดสิบ นะ ตอนนี้เขาก็ได้เพิ่ม skin pack ใหม่นะ เข้าไปดูกันนะว่ามี skin อะไรบ้าง นะครับ ด้านบนก็ skin pack ใหม่นะ ด้านล่างก็ skin pack ใหม่นะ มีแค่นี้นะ เออ ส่วน item ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะ เอาละครับ การรีวิวของพี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย